ที่ k นะครับ ช่องที่ k เนี่ยครับ น้อยกว่า ช่องที่ p ถูกครับ ก็คือช่องที่ k เนี่ยน้อยกว่าพ่อถูกครับ น้อยกว่าพ่อ เราก็หยุดถูกครับ เบรกครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็สลับถูกครับ สลับค่าใน heap ช่องที่ k กับช่องของพ่อนะครับ ครับ แล้วก็เปลี่ยน k เป็นพ่อ ถูกปะครับ ก็เปลี่ยนค่า k ที่ชี้ดูครับ ก็จบถูกครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ถูกครับ อย่างเนี้ย คือสมมติเราจะเพิ่ม 20 เข้ามานะครับ ถูกครับ เราก็ปุ๊บ ดูว่า 20 กับพ่อของมันต้องสลับหรือเปล่าครับ สลับ ถูกปะนี่คือ k ถูกครับ นี่คือ k ปัจจุบัน ครับ สลับกันถูกครับกลายเป็น 9 ใน 20ครับเขาก็เปลี่ยน k ไปเป็นพ่อถูกครับ เปลี่ยน k ไปเป็นพ่อถูกปะเราก็ทำเหมือนเดิมถูกครับ ว่า k กับพ่อของมันเนี่ย ต้องสลับหรือเปล่าถูกครับ ก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆถูกครับ ก็เปลี่ยน k ชี้ไปเรื่อยๆปะจน k เป็นรากนะครับ คือ k เป็น0ถูกครับ ก็หยุดทำถูกปะครับ ก็เสร็จนะครับ การ percolate up ครับ ดังนั้นเมื่อเรา add เข้ามาเนี่ย เมื่อเรา dequeue เมื่อเรา enqueue ถูกครับ enqueue ถูกป่ะครับ enqueue ข้อมูล int x เข้ามาถูกครับ เราก็ใส่เข้ามาใน heap ถูกครับ heap ช่องที่ size ถูกครับ ก็คือต่อท้าย q ถูกป่ะครับ size บวกบวกเนี่ยเท่ากับ x ครับ ก็คือเราจะออกแบบไซส์ว่าเป็นตัวไหนนะครับ ไซส์บวกบวกเท่ากับ x จากนั้นเราก็ percolate ถูกครับ เรียก percolate up ตำแหน่งที่เราเพิ่งใส่เข้ามาถูกครับ ก็คือช่องที่ไซส์-1ถูกครับนั้นการ enqueue เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ enqueue ก็คือเราต่อเราใส่ท้ายเลยครับ ใส่ท้ายก็สั่ง percolate up percolate up ตามความสูงถูกครับ ซึ่งต้นไม้ heap เนี่ยจะสูงแค่ log n ถูกครับ log n นั้น O ของการ enqueue เนี่ยคือ O log n ถูกป่ะครับ O log n ต่อไปก็เป็นการ dequeue นะครับ การ dequeue เราจะทำไงครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นข้อมูลเป็นการ dequeue ครับ ถ้าข้อมูลเป็น 15 13 2 11 9 1นะครับ ครับ ถ้าจะ dequeue เนี่ย มันก็ยังต้องยังเป็น heap ต่อถูกป่ะครับ เราก็ต้องเอา15ออกถูกครับเอา15ออก ป่ะแล้วช่องนี้ว่าจะเอาตัวอะไรมาใส่เอาตัวไหนมาใส่ล่ะครับ ครับ วิธีการง่ายๆนะครับก็คือเราก็เอาตัวสุดท้ายเนี่ยมาใส่ป่ะกลายเป็น1 13 9 2 11ครับเอาตัวสุดท้ายมาใส่ แต่เราก็ทำอะไรครับ เรามีการ percolate up เราก็มี percolate up down ถูกป่ะครับ percolate down percolate down ตำแหน่งที่ k นะครับ ครับ มีการ percolate down ก็คือเราจะเลื่อน1ลงมาถูกป่ะครับ จะเลื่อน1ลงมา เลื่อนลงมาฝั่งไหนล่ะ ครับถ้าเราเอา9ขึ้นนะครับ ก็กลายเป็น9 13 1 2 11ถูกป่ะครับ ก็ผิดกฎถูกป่ะครับเพราะว่า9น้อยกว่า3ดังนั้น เราก็เอาตัวที่มากกว่าระหว่าง ลูก2ตัวถูกป่ะครับก็คือ สลับกับตัวที่มากกว่าระหว่างลูก2ตัวนะครับ ถูกป่ะ ครับก็สลับกับตัวนี้ครับสลับคู่นี้ ก็กลายเป็น13 1ถูกครับ จากนั้น ก็เรียก percolate down ณตำแหน่งนี้อีกถูกป่ะครับซึ่งทำเหมือนเดิมถูกป่ะ สุดท้ายก็กลายเป็นสลับ1กับ11ถูกครับ ก็ได้ต้นไม้ใหม่เป็น13 11 9 2 1ซึ่งก็ยังเป็น heap อยู่ถูกป่ะครับ นั้นการ percolate down เขียนเป็น recursive ได้ยังไงครับ down ถูกครับณตำแหน่ง k ถูกครับ ก็ต้องมี left ถูกครับ left ของมันก็คือ 2k บวก1ครับ right ก็คือ 2k บวก2ถูกครับนี่คือ right ถูกไหมครับ ลงมาจังหวะจะถึงเมื่อไหร่ครับ จนกว่ามันจะไม่มีลูกถูกไหมครับ เลื่อนลงมาจนกว่ามันจะไม่มีลูก ก็คือเช็คว่า ถ้า k เนี่ยมันมากกว่าไซส์ถูกครับถ้าเราเขียนแบบ recursive นะครับ k มากกว่าไซส์ เราก็หยุดถูกป่ะครับ ก็หยุด ถูกป่ะ แล้วก็ดูว่านะครับ ก็ต้องเช็คว่า ลูกฝั่งซ้ายเนี่ย ถูกครับ กับลูกฝั่งขวาใครมากกว่าหรือครับถ้าลูกฝั่งซ้ายมากกว่าลูกฝั่งขวานะครับ ครับ เราก็ต้องสลับครับ สลับค่าใน heap ของพ่อครับกับลูกฝั่งซ้ายครับ สลับเสร็จปุ๊บ เราต้องเรียก percolate down ครับ down กับลูกฝั่งซ้ายถูกไหมครับ ครับ คือพ่อน้อยกว่าลูกฝั่งซ้ายเอ้ยลูกฝั่งซ้ายมากกว่าลูกฝั่งขวานะครับ คือสลับกับลูกฝั่งซ้ายถูกครับเราก็เรียก percolate down ในตำแหน่งนี้ต่อถูกครับ คือทำเหมือนเดิม ครับ ถ้าไม่ใช่นะครับก็คือ ถ้าลูกฝั่งซ้ายมากกว่านะครับ ลูกฝั่งขวาถูกครับ และถูกครับ และ ครับ มากกว่า ถูกปะ และมันต้องมากกว่านี้ด้วยครับ และค่าลูกฝั่งซ้ายเนี่ย ต้องมากกว่าพ่อถูกครับ ครับ ต้องมากกว่าพ่อถึงจะสลับขึ้นนะครับ เพราะถ้าไม่มากกว่าเราก็ไม่สนใจหรอกครับ เราไม่สลับ ครับ กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันถูกไหมครับ ก็เขียนแบบเดียวกันถูกไหม คือ heap ฝั่งขวามากกว่า heap ฝั่งซ้าย ครับ และ heap ฝั่งขวาเนี่ยมากกว่าพ่อถูกครับ ก็สลับขึ้น ครับ ก็สั่ง percolate down ณตำแหน่ง right ถูกครับ ก็เสร็จถูกครับ วิธีนี้ จริงแล้วสามารถเขียนโค้ดนี้ให้ง่ายกว่านี้ได้ถูกครับ เขียนโค้ดให้ง่ายกว่านี้ได้นะครับ จริงเราสามารถปรับปรุงโค้ด recursive เมื่อกี้ให้ดีขึ้นก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าให้มันดีกว่านั้นคือเราเขียนเป็นแบบไม่ recursive ดูครับ ก็เขียนการ percolate down ไม่แบบไม่ recursive นะครับ percolate down แบบไม่ recursive นะครับ ก็คือรับตำแหน่ง k มา ดูครับ เราก็มี ลูกนะครับ int c คือลูก นะครับ ให้เป็นลูกของมัน ครับ เราก็ทำในขณะที่ ลูกของมันเนี่ย ยังมีลูกอยู่ครับ c เท่ากับ 2k บวก1ครับ คือยังมีลูกอยู่นะครับ ครับ ถ้ายังมีลูกตัวซ้ายอยู่ ก็คือน้อยกว่าซ้ายเลยครับ ถึงจะยังมีลูกอยู่ ครับ เพราะถ้าเราหมดลูกแล้วก็หยุดทำถูกไหมครับ ยังมีลูกอยู่นะครับ เราก็เช็คก่อนว่าเนี่ย ถ้า ตัว c บวก1นะครับ ก็คือลูกฝั่งขวามีนะครับ ก็คือลูกฝั่งขวาเนี่ย น้อยกว่าไซส์ นะครับ ลูกฝั่งขวาน้อยกว่าไซส์ ครับ ก็คือมีลูกฝั่งขวาอยู่ และ Heap ของลูกฝั่งซ้ายนะครับ น้อยกว่า heap ของลูกฝั่งขวา ถูกป่ะครับ เราก็ให้ c บวกบวกนะครับ ก็คือเป็นลูกฝั่งขวาแทนถูกป่ะครับ จากนั้นเราก็เช็คว่า ถ้า heap ช่องที่ k เนี่ยครับ ถ้ามัน มากกว่าหรือครับ ถ้าของพ่อเนี่ยมากกว่าของลูกแล้วนะครับ เราก็หยุดถูกครับเบรกออกมา ปะเราก็หยุด แต่ถ้ามันไม่มากกว่าคือน้อยกว่าถูกครับ มากกว่า ถ้ามากกว่าเท่ากับเราก็หยุดนะครับ ครับ แต่ถ้าน้อยกว่าเนี่ย ถ้าน้อยกว่าเราก็สลับถูกครับ สลับ ค่าใน heap ของตัวพ่อนะครับ แล้วก็ตัวลูกครับ ก็เปลี่ยนพ่อเป็นลูกครับ เปลี่ยน k เท่ากับ c ครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็หยุด ถูกปะ ก็คือเมื่อเรา percolate down หรอครับ ปึ๊บ ได้ตัวนี้มากกว่าหรอครับ ของกรณีนี้นะครับ ตอนแรก เป็น1 13 9 2 11ถูกครับ ครับ ตอนแรกเนี่ยเรา percolate down นะตำแหน่งนี้ถูกครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ ก็ดูก่อนว่าเนี่ย ลูกตัวแรกครับ กับลูกตัวหลังตัวไหนเยอะกว่าหรือครับ ลูกตัวแรกเยอะกว่าครับ แล้วก็คิดว่าลูกกับพ่อนะครับ ว่าใครเยอะกว่าครับ ถ้าพ่อเยอะกว่าเนี่ยก็หยุดครับ แต่พ่อไม่เยอะกว่าเราก็เลยสลับนะครับ สลับระหว่าง1กับ13ครับ สลับเสร็จปุ๊บ เราก็เปลี่ยน k ดูครับ ตอนแรก k ชี้ตรงนี้ ก็เปลี่ยน k มาชี้ตรงนี้ดูครับ ให้ k เป็นลูกแทน คือชี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมถูกครับ ไปเรื่อยๆ ปะก็เสร็จการ percolate down นะครับ percolate down ใช้ตอนไหนครับ เราก็ใช้ตอน dequeue ถูกครับ ก็คือ ตอนที่เราจะ dequeue นะครับ ครับ ตอนที่เราจะ dequeue เนี่ย เราก็ ให้ max นะครับ ครับ max priority เนี่ยก็คือตัว heap ช่องศูนย์ครับ max priority คือ heap ช่องศูนย์ นะครับ จากนั้นก็ให้ heap ช่องศูนย์เนี่ย ดูครับ เท่ากับ heap ช่องที่ ไซส์ลบลบ นะครับ ครับ ช่องที่ไซส์ช่องที่ลบลบไซส์นะครับ ถูกครับ เพราะว่าไซส์มันเท่ากับ เพราะเราให้ช่องศูนย์เป็นช่องที่ ข้อมูลหนึ่งตัวแล้วครับ ช่องศูนย์เป็นข้อมูลตัวแรกถูกครับดังนั้นก็ต้องเป็นลบลบไซส์ถูกปะ พอเข้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเรียก percolate down ถูกครับ ครับ ถ้ามีข้อมูลมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ถ้ามีข้อมูลมากกว่าหนึ่งตัว เราก็เรียก percolate down ช่องที่ศูนย์ถูกไหมครับ คือเราเรียก percolate down ณตำแหน่งแรกณตำแหน่ง แรกสุดนะครับ แล้วก็ return คำตอบกลับไป ครับ return max ที่ได้จากการ dequeue นะครับ ก็เสร็จการ dequeue ถูกป่ะครับ ประมาณนี้นะครับ enqueue dequeue การปรับถูกครับ การ dequeue เนี่ยก็ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ก็เป็น O log n ถูกครับ เพราะว่าใช้เวลาเท่ากับการ percolate down ซึ่ง percolate down เนี่ยใช้เวลา O log n ถูกครับ ลองนึกภาพการทำเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราวิ่งตามความสูงถูกครับ คือใช้เวลา O log n นะครับ ส่วน4ถูกครับ พันของเรื่อง heap นะครับคือ method build heap นะครับ ชื่อ method นี้ขึ้นอยู่การออกแบบนะครับ ขึ้นอยู่คนออกแบบอาจจะมีได้หลายชื่อนะครับการทำงานคล้ายๆกัน build heap เนี่ยคือเป็น method ที่จะรับ array เข้ามานะครับ แล้วก็มาทำให้เป็น heap ครับ ก็คือทำให้เป็น heap นะครับ รับ array เข้ามาทำให้เป็น heap ครับ คือตอนแรกเราก็ให้ heap ของเรานะครับ ครับ ก็ก๊อปค่า heap ก๊อปค่ามาใส่ก่อนนะครับ ครับ เราอาจทำได้หลายแบบนะครับ ครับ เราอาจจะทำได้หลายแบบ แบบแรกนะครับ จริงแบบแรกเนี่ย ก็คือเราก็สั่ง add แล้วก็ add ลงไปในเรื่อยๆถูกไหมครับ add ai ลงไปเรื่อยๆ ใน heap นะครับ ใช้ไม่ตอบว่าอะไรครับ d แล้วก็ enqueue เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เขียนใหม่นะครับ โทษนะครับ คือวิธีแรกเนี่ย เราก็ไล่ enqueue เข้าไปเรื่อยๆถูกครับ i เท่า1 to n ครับ ก็ enqueue NQAI นะครับ ครับ ก็ใส่เข้าไปใน heap เรื่อยๆถูกครับ วิธีนี้ก็ใช้เวลาเป็น n log n ถูกครับ ครับ พอ log n ใช้เวลา เอ้ย nq ใช้เวลา log n นะครับทำ n ตัวใช้เวลา n log n ถูกครับ เราอาจจะทำอีกวิธีนึงครับ ทำแบบ ค่อยๆปรับให้เป็น heap ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สมมติข้อมูลนะครับ ก็มองไปเลยนะครับ ว่าข้อมูลก้อนนี้ทั้งก้อนครับ ครับ มันไม่เป็น heap ถูกครับ ข้อมูลเนี้ยไม่เป็น heap เราค่อยปรับนะครับ ให้ตัวนี้เป็น heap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  ถูกครับแล้วก็ปรับต้นนี้อีกให้เป็น heap ถูกครับแล้วก็ปรับต้นนี้ให้เป็น heap ครับก็ไล่ปรับต้นนี้ให้เป็น heap เรื่อยๆนะครับ ครับ คือไล่ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ปรับให้เป็น heap ขึ้นมาเรื่อยๆ ถูกป่ะครับ แล้วไล่ปรับจากต้นไหนครับ ก็คือ for i เท่ากับ size -1นะครับ ตอนแรกเราก็มาใส่ heap ก่อนนะครับ for i เท่ากับ1ถึง n for i เท่ากับ1 to n นะครับ heap ช่องที่ i เท่ากับ a ช่องที่ i นะครับ ครับ ก็ก๊อปมาก่อนตรงนี้ใช้เวลา on นะครับ เราก็วิ่งจากช่องสุดท้ายป่ะครับ นี่ให้ size เท่ากับ size ก็เท่ากับ n ถูกครับ ช่องสุดท้ายเนี่ย จนถึงช่องบนสุดถูกครับ ครับ ช่องสุดท้ายจนถึงช่องบนสุด เราค่อยปรับ heap ยังไงครับ ก็คือตอนแรกพอเรามี heap ขนาดนี้ถูกครับสองตัว ถูกปะปรับจากล่างขึ้นบนนะครับ ครับสองนี้เป็น heap แล้วถูกครับสองนี้เป็น heap แล้ว เราจะปรับมีหนึ่งตัวไม่เป็น heap อยู่ข้างบนสุดถูกครับ มีรากไม่เป็น heap เราก็ทำอะไรครับทำ percolate down ถูกครับ เหมือนตอนที่เรา remove นะครับ คือเราทำ percolate down จะทำให้ทั้งต้นเป็น heap ถูกครับ เราก็เลยทำ percolate down ทำ percolate down นะครับ ของ heap ช่องที่ i ทำ percolate down ของตำแหน่งที่ i นะครับ ครับทำ percolate down ของตำแหน่งที่ i ครับ มันก็ค่อยๆปรับจนเป็น heap ดูครับ เวลาในการทำงานด้วยวิธีนี้ ใช้เวลาเป็น ON นะครับ ตรงขั้นเนี้ยจะใช้เวลาแค่ ON นะครับ ดังนั้น การ build heap ด้วยวิธีนี้ทั้งหมดจะใช้เวลาแค่ ON ทำไม percolate down ถึงใช้ ON นะครับ ลองไปดูการพิสูจน์ ว่าทำไมถึงใช้ ON นะครับ ใน ชีตจารย์สมชายนะครับ จะมีอยู่นะครับว่าการ percolate การทำวิธีนี้ใช้เวลา ON ครับ เข้าใจ concept ของการค่อยๆปรับป่ะครับ ก็คือ อธิบายมาอีก หนึ่งรอบนะครับ อาจจะพูดเร็วไปเมื่อกี้ ครับ เรามีข้อมูลเป็นอย่างนี้ถูกครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยยังไม่เป็น heap ถูกปะ ครับ เราค่อยปรับจากล่างขึ้นบนนะครับ ปรับให้เป็น heap เรื่อยๆนะครับ ปรับมาปุ๊บ จนต้นนี้นะครับ เป็น heap ถูกครับ จนต้นเนี้ยเป็น heap ถูกปะครับ งั้นมาปรับข้อมูลตัวนี้ถูกครับ ปรับข้อมูลตัวนี้ถูกปะ ก็คือมีหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ heap นะครับ ที่ผิดอยู่ ข้างล่างเป็น heap ถูกครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆตอนที่เราทำ remove ถูกปะครับ ก็คือเราเรียก percolate down ในตำแหน่งนี้ถูกครับ เรียก percolate down ถูกปะครับ ซึ่งข้อมูลหนึ่งตัวเนี่ยมันเป็น heap อยู่แล้วถูกปะครับ ตอนที่เป็นอย่างเนี้ย ข้อมูลหนึ่งตัวเป็น heap นะครับ เรียก percolate down ในตำแหน่งนี้ก็ทำให้ต้นนี้เป็น heap ถูกปะครับ ซึ่งพวกนี้จะถูกปรับให้เป็น heap ก่อนถึงจะทำตรงนี้นะครับ คือเราทำจาก ซ้ายถูกครับ ก็คือทำอย่างนี้มาเรื่อยๆถูกครับ ปุ๊บแล้วเป็นอย่างนี้ถูกปะ ครับก็คือทำจากล่างขึ้นบนนะครับ ก็เรียก percolate down ไปเรื่อยๆ ก็ทำให้ปรับทั้งต้นนะครับเป็น heap ครับ ทั้งต้นก็เลยกลายเป็น heap ได้นะครับ โดยการค่อยๆปรับ ซึ่งวิธีนี้ใช้เวลา ON นะครับ ครับ ซึ่ง heap เนี่ยเราก็บอกว่าใช้ priority นะครับ เป็น heap คือ priority queue นะครับ ครับ ก็ขึ้นอยู่